สวัสดีครับ รับซื้อฝากขาย ไอ ดี ติดต่อเพจ PLaYBoY Shop นะครับ หรือติดต่อเฟซหลักนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ไอ ดี มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ มีน้ำแข็งเลเวลสี่นะครับ แจ้งเตือนนะครับ เอ ดับเบิลยู Godzilla เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ไบซันเลเวลหนึ่งนะครับ ฉายาตามนี้เลยนะฮะ แฟชั่นไม่มากนะครับ พร้อมเล่นนะครับ พร้อมปั้นต่อนะครับ มีท้ายอัพหรือดูสองชิ้นนะครับ ขายอีกสามชิ้นขึ้นเวลห้านะครับสำหรับน้ำแข็งนะครับ ตัวละครมีคาโลวิเตอร์นะครับสองตัวนะครับ ชุดแฟชั่นตามคลิปเลยนะครับ skin หมวกตามนี้เลยครับ ส่วนหัวนะครับ ดูตามคลิปไปเลยนะครับ skin ปืนตามคลิปเลยนะครับ skin รถตามนี้เลยนะครับ หลักๆมีรถมอไซค์ที่มาล่าสุดนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะคันนี้เลยครับ มีระเบิดแจ้งเตือนหนึ่งลูกนะครับ ระเบิดโกลเด้นนะครับ มีบัตรเปลี่ยนชื่อสองใบนะครับ แล้วก็ท้ายอัพสองชิ้นนะครับ ของในตัวประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไอดีนี้ถือผมถือว่าของ พอมีนะครับ แล้วก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ ลองดูนะฮะ ไอดีนี้ผูก Twitter ยกทวิตนะครับ Facebook หลักรอยกเลิกอยู่หกวันนะครับ รับประกัน ไอ ดี นะฮะ ขอบคุณครับ